บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปนั้น ท่านสอนไว้ในติโลกุตกันทสูตรว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนประเทศใดเมืองใดก็ตาม เวลาตายแล้วจะต้อง กลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตน เป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกำหนัดบังคับให้ไปตกนรกเสียก่อน มีช่องทางที่จะไปหาญาติหาวงของตนได้ทุกแห่งทุกหน โดยไม่มีคำว่าหลงทาง นี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว แล้วกลับเข้ามา ในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาติหามิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้อง ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่มาดั้งเดิม ในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมา ท่านบอกไว้ใน สูตร ติโลกันทสูตรว่า เข้ามาแอบอยู่ตาม ข้างบ้านข้างเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติของมิตรของพ่อของแม่บ้าง แต่เวลาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเคย อยู่ร่วมกันในเวลามีชีวิตอยู่รับทานด้วยกันมีอะไรถึงกันหมดนั้น พอ ตายไปแล้วเท่านั้นกลับมาก็มา แอบดูพ่อดูแม่ดูญาติดูวงที่กำลังรับทานอาหารกันอยู่ในนั้น ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะไม่ใช่วิสัยของเปรตผีกับมนุษย์ ที่จะมาร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันได้เช่นนั้น ถ้าหากว่าญาติมิตรมีความรู้สึกเป็นห่วงใย ในผู้ล้มผู้ตายจากที่จากไปนั้นได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ บรรดาเปรตทั้งหลายที่มานั้น เปรตเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนจะจากไปก็อนุโมทนาสาธุการแก่ญาติมิตรของตนแล้วไปสวรรค์ได้ เพราะอำนาจแห่งส่วนกุศลที่หนุน ท่านเหล่านั้นให้พ้นทุกข์ในความเป็นเปรตเสียได้ นี่ท่านแสดงไว้อย่างนี้ เปรตประเภทที่จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมีมากมายก่ายกอง ด้วยเหตุนี้จอมปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงสอนไว้ว่าเมื่อ ล้มหายตายจากไปจากกันแล้วอย่าลืมบุญลืมคุณลืมความระลึกถึงกัน แล้วให้บำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศไปให้ ท่านผู้ล้มผู้ตายจะรับการสนับสนุนจากการสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้นั้นแล้วนั้นพ้นทุกข์ไปโดยลำดับนี่ท่านสอนไว้อย่างนี้อย่างที่บรรดาทหารที่มาตายอยู่ในเมืองกาญจน์ของเรามีจำนวนมากมายทีเดียว นี่ท่านเหล่านี้ก็มีความหวังที่จะพึ่งพิงญาติมิตรเพื่อนฝูงและญาติเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็มีทางรับได้ เช่นพวกเรา ไม่ได้รู้จัก หน้าค่าตากันเลยแต่เรามีเจตนาเป็นกุศลทำบุญแล้วอุทิศถึงท่านเหล่านั้น บุญกุศลจึงไม่นิยมว่าใครเป็นญาติไม่เป็นญาติอยู่ในฐานะ ที่จะรับได้จากผู้มีเมตตาจิตยื่นให้ด้วยการอุทิศส่วนกุศลท่านเหล่านั้นก็รับได้พ้นทุกข์ไปได้ เนี่ยที่เราทำวันนี้จึงเป็นการถูกต้องกับขนบประเพณีที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงและพาดำเนินมา แล้วที่นี่ก็ย้อนมาหาตัวของเราเอง อย่าได้พากันประมาทนอนใจ ดูมีแต่ลมหายใจไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับอยู่ได้ด้วยลมหายใจ พอลมหายใจขาดเท่านั้นอยู่ที่ไหนตายได้หมดคนเราและสัตว์ทั่วๆไป พวกเรานี่เรียกว่าอยู่ได้ด้วยลมหายใจ อย่าหายใจอยู่เฉยๆหายใจให้มีอรรถมีธรรมมีบุญมีกุศลติดใจของตัวอย่าหายใจไปด้วย การให้กิเลสลุมล้อมหายใจไปด้วยความโลภ ไม่พอความโกรธความเครียดแค้นหายใจไปด้วยราคะตัณหาหาลูกหาผัวหาเมียไม่พอใช้ไม่พออยู่ไม่พอกิน ดิ้นรนกระวนกระวายอย่างนี้เขาเรียกว่า หายใจเพื่อความล่มจม ถึงจะยังไม่ตายก็ล่มจมอยู่แล้วกับการกระทำของตัว เพราะฉะนั้นจึงแยกลมหายใจ ของเราเข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม หายใจเข้าหายใจออกให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมหรือพระสงฆ์อยู่โดยสม่ำเสมอ คำว่าพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวนี้กระเทือนทั่วพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในแดนโลกธาตุธรรมสงฆ์เป็นอันเดียวกัน จึงมีคุณค่ามากแก่ผู้ที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่เรียกว่าหายใจมีสาระประโยชน์หายใจเป็นบุญเป็นคุณ เวลาเราตายลงไปเราก็อาศัยลมหายใจที่เป็นบุญเป็นคุณต่อเรานี่แหละ จะเป็นเครื่องอุดหนุนค้ำชูเราให้ไปเกิดในสถานที่ดีคติที่สมหวัง ส่วนที่เราหวังเฉยๆนั้น โลกนี้หวังได้ด้วยกันแต่มันไม่เป็นไปเพื่อความสมหวังถ้าเราไม่ทำให้ถูกต้องตามความหวังนั้นแล้วจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย จึงควรตั้งความหวังเช่นตั้งความหวังในความดีงามเอาไว้แล้วให้สร้างบุญสร้างกุศล ผลประโยชน์นี้จะหนุนเข้ามาสู่เราเช่นผัวเมียที่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันในชาตินี้มีความรักความชอบใจฝากเป็นฝากตายต่อกัน มีความปรารถนาร่วมกัน ว่าชาติหน้าภพหน้าขอให้เราทั้งสองได้เป็นคู่ครองเป็นผัวเป็นเมียกันอย่างนี้ ถ้า อีกฝ่ายหนึ่งไปทำชั่วเสียฝ่ายหนึ่งไปทำดีก็เข้ากันไม่ได้ แล้วอยู่ด้วยกันปรารถนาให้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วก็ทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่ไหนมีแต่การทะเลาะกันถ้าตายไปเป็นผัวเป็นเมียก็จะกลายเป็นหมาตัวเมียตัวผู้ไปกัดกันอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงให้ต่างคนต่างสร้างคุณงามความดีเอาไว้ ปรารถนาสมหวังทันทีทันที